ทุกคนตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะคะได้อะไรจากโลกนี้ที่จะไปสู่ภพหน้า ถ้าเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ได้ไปเลย แต่ได้โลภะความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้โทสะได้อกุศลมากมายตลอดที่ไม่เข้าใจความจริงของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัจจัยนะคะที่จะได้ยินได้ฟังพระธรรมประโยชน์สูงสุดคือฟังแล้วพิจารณา ไม่พิจารณาไม่ได้เพราะว่าพระธรรมเนี่ยค่ะละเอียดลึกซึ้งมาก เมื่อพิจารณาแล้วนะคะเป็นความเข้าใจของเรายิ่งขึ้น นั่นคือประโยชน์สูงสุดที่จะได้ไปจากโลกนี้ ไม่อย่างนั้นอะไรอะไรจากโลกนี้ก็ไม่ได้ติดตามไปเลย ถ้าเป็นความเห็นผิดนะคะยิ่งแย่ก็ได้ความเห็นผิดสืบต่อไป เพราะฉะนั้นในชาตินี้จะเอาความเห็นถูกต้องไปหรือจะเอาความเห็นผิดไป เพราะยังไงยังไงก็จะต้องจากโลกนี้ไปแน่และไม่ใช่ไปแต่เฉพาะชาติหน้าชาติเดียวนะคะชาติต่อๆไปความเห็นผิดก็งอกงามสะสมต่อไปได้ ด้วยเหตุนี้ค่ะพระพุทธศาสนาจึงเป็นคำสอนให้ผู้ฟังเกิดปัญญาของตนเอง โยนิโสมนสิการะเรียกว่าการพิจารณาโดยแยบคายโดยถูกต้องก็เพื่อให้มีความเข้าใจถูกความเห็นถูกถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามโดยละเอียดได้ด้วยเหตุนี้นะคะที่จะให้หมดความสงสัยก็คือโดยการสอบถาม ไม่ใช่ว่าเก็บไว้แล้วคิดว่าพระธรรมก็คือพูดไม่ได้ถามไม่ได้เกรงใจหรือว่ากลัวว่าคำตอบนั้นอาจจะไม่ตรงกับอัธยาศัยอันนั้นก็คือเป็นผู้ว่ายาก